เอาเลยครับผมก็ต้องกล่าวสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผม MyJGamer TV นั่นเองนะครับวันนี้ก็มาอยู่กันในเกมถั่วเขียวนั่นเองนะครับทุกคนที่ <laughs> วันนี้ผมก็ มาอยู่กันในเกมฮักนะครับผม เอาชิบหายแล้ว cutscene ขึ้นเฉยอยู่ในเกม Hulk นะครับผมฮักเขียวนั่นแหละครับผมก็เป็นเกมตั้งแต่สมัย2003เลยนะครับทุกคนก็รู้ดีว่าเกมสมัยนั้นนะครับยังกราฟิกยังไม่ดีเท่าไหร่นะครับทุกคนผมจะเลยเรียกมันว่าถั่วเขียวแล้วกันนะทุกคนโอเคเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมเริ่ม story mode โอเคกด new game ไปนะครับผมแล้วก็easy ก่อนแล้วกันนะฮะทุกคนเพราะทุกคนก็รู้ว่าผมเล่นไม่เป็นนะฮะเล่นเกมไม่เก่งด้วยนะครับทุกคน นะ easy ไปเลย นะครับทุกคนผมที่พูดเล่นนะเนี่ยผม easy จริงๆนะครับทุกคน นี่เราไปดูกันว่าเนื้อเรื่องจะเป็นยังไงนะครับผมอันนี้ก็เป็นเกมของ PlayStation 2 นั่นเองนะครับทุกคน cutscene มันจะไม่เต็มจอนะต้องขอโทษและขออภัยกันด้วยนะครับผมเนี่ย สตาร์ทไปเลย เนี่ย cutscene มันก็อยู่ประมาณนี้เลยนะไม่เต็มจอนะฮะทุกคน เนี่ยต้องขอโทษและขออภัยกันด้วยนะครับผมนะ อันนี้เป็นร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่ง ซึ่งบูธเบนเดอร์ได้ขับรถมาจอดรถแล้วก็ รู้สึกเหมือนจะปวดเยี่ยวจังเลยขอตัวไปเข้าน้ำก่อนสักครู่ ปิดประตู ล้างมือก่อน เอ๊ะทำไมมันมีควันอะไรเนี่ย รู้สึกแปลกๆจังเลยขอเช็ดกระจกหน่อยโอ้ อะไรหรอ โอ้ยโดนฮักจับโอ้ยจะเขย่าเซฟอยไม่นะ โอ้ย เจ็บโอ้ย นี่เราคิดไปเองใช่ไหมเมื่อกี้ไม่ใช่ความจริงใช่ไหม ฮะดูอีกทีนี้ ไม่ใช่แล้ว โดนฮักควบคุมร่างกายแล้วเนี่ย แล้วก็มีกองทัพนะครับผมจากของไอ้พ่อนางเอกนั่นเองนะฮะชื่อว่าอะไรไม่รู้ ลืมแล้ว โอ้โหเอาทั้งฮอ ทั้งรถบนถังมาเลยนะครับผม โอ้ย ถั่วเขียวออกมาแล้ว เฮ้ยนิวเคลียร์มาเว้ย ถั่วเขียว เฮ้ย นี่ไงพ่อของนางเอกชื่อว่าอะไรไม่รู้เอ้ยถั่วเขียว เอาตีนแบบเหยียบลงพื้นทีเดียวนี่โอ้โหแผ่นดินนี่แบบ ถึงกับแผ่นดินแยกเลยฮะ เฮ้ยมันจอดมันเอาฮอลงมันเอา พวกสมุน ทหารลงมาเอ้ยมาดิมาดิโอ้โหโดนยิงโดนยิง ต่อยต่อยเอ้ยหัวโขกมาดิดิขอจับหน่อยเป็นไงเอ้ยเอาไปเด็กเอ้ยนะ ต่อยต่อย ทุบเข้าไป ทันเลือครับบึ้ม ไอ้ ต่อยเข้าไป ไอ้เนี่ย ฮึบ ส้นตีนพิทักษ์โลกไม่ใช่แล้ว มา มาดีมาดีมาดี แน่นี่แน่นี่แน่กระดูกซี่โครงเอ็งหักไปเลยเฮ้ย เฮ้ย โอ้ยเสียงมันดีเว้ยตุ้มตั้มตุ้มตั้มเลยนะเกมสมัยก่อนเสียงดีขนาดนี้เหรอตุ้มตั้มตุ้มตั้มเลยฮะ โอ้โหบึ้ม โดนได้ฮะเอ้ยนี่แน่เอาไปเด็กรถมาได้ดิมาได้ดิฮอตัวไหนมันเล็งฮะฮอ เอาไปเด็กเอาจิบหายแล้วเอาคอสิ โดนไป โดน เฮ้ย นี่ไงอัดโช เตะหัวโขกมาได้ดิ มันต้องกด2ปุ่มเพื่อทำการทุบลงพื้นอย่างนี้นะครับผมเฮ้ยนี่แน่นี่แน่ตุ้มตั้มตุ้มตั้มเลยโหเสียง โหเสียง มากเลย มีไอ้สีส้มมันก็คือ สีเขียวจะเป็นเลือดนะฮะสีส้มจะเป็นพลังนะเกจพลังนะครับถ้าพลังเต็มก็จะสามารถใช้พลังใหญ่ได้นะครับผม เฮ้ยขอวิ่งรอบๆหน่อยแล้วกัน ตัวเฮ้ยเอ้ยอาวุธนี้ไม่ใช่แล้วเว้ย พลังเต็มว่ะ ยังต้องเอ้ย เฮ้ย เฮ้ยดูเซ่ดูเซ่ ไอ้มากันเรื่อยๆแล้วเว้ย หยุดมันเอาอุ้ย มันเอารถถังมาฮะทุกคน โอ้โห เอ้ย โอ้มันเอารถถังมาโอ้ยโอ้ วิ่งหลบก่อน เอ้ยไอมีไม่ใช่แล้วเอ้ยโยนเข้าไป เอาเซ่ฟาดฟาด ฟาดลงไปฮะโอ้ตุ้มตั้มเลยวันนี้จัดการมันต้องจัดการรถปืนถังนะครับผม รถปืนถังนี่บ้าบออะไรพูดจะกระเด็กมันต้องจัดการรถถังเว้ยเอ้ยหลบก่อน มันมีบาเรียเว้ย วิ่งรอบก่อนนะ ฟาดเข้าไปทุบเอ้ยชิบหายแล้ว อดีพังได้ฮะ เอ้ยแน่นี่แน่นี่แน่ โอ้ยมันช็อตผมอะ มันช็อตผมเอ้ยโอ้ยโดนยิงอันนี้ก็ควันอะไรก็บังเหลือเกินเฮ้ยเอาไปเด็ก กระดูกซี่โครงเองต้องหัก มีกระตุกเล็กน้อยผมต้องขอโทษด้วยนะครับผม เอ้ยเรียบร้อย อัปเดต เรียบร้อยฮะ โอเคฮอบินฮะบินมาโอ้โห มาเพียบเลย อ๋อถั่วเขียวแล้วเป็นไงฮะโกรธใช่ครับผมกระโดดไป จับหอได้เว้ย หอหมุน เออ ยังไงฮะยังไงฮะจับไม่อยู่ใช่ไหมโอ้โหหักฮะล่วงครับผม โอ้โห ยังไงฮะ ปรากฏว่าฝันโอ้ชิบหายแล้ว เฮ้ยใครโทรมาวะเนี่ย
Hello.
ฮัลโหล
I finished it. The Gamma Orb is your chance.
โอ้จะมีงอนให้หน่อยดอม เนาะ
It worked?
งอนอยู่แล้วเหรอไม่ใช่เหรอผมพูดไปงั้นแหละ
But how?
Explain. The military are taking control of the lab. They're after the orb.
เอ๊ะ
Assistant just left a subvocal earpiece in a dumpster.
นายต้องลักลอบเข้าไปในฐานของศัตรูเพื่อไป
Before they do.
ไม่ใช่แล้วผมก็พูดไปงั้นแหละ
My career.
ฮะอะไรเนาะ เราต้องเข้าไป
Betty.
ในฐานของศัตรูกันเหรอ
My entire life.
เอ
Infected by this disease.
อ ซื้อ เครื่องมือสื่อสาร
I'm going after the cure.
เอาไว้ในถังขยะตรงแถวนี้นี่ไง นี่ไงที่ อุดถู ใส่เข้าไป ไม่ test เลยเหรอ save หน่อยแล้วกันนะครับผมเป็น save ที่หนึ่ง โอเคใส่เข้าไปครับผม โอเคกด save แล้วก็ continue ไปฮะ เนี่ยอยู่กันใน ด่านที่2นั่นเองนะครับผม ตาร์ทไปฮะ
Crawford and I have never seen eye to eye.
โอเค แอบหน่อยแอบหน่อยเพื่อน
We haven't spoken in over 10 years, and somehow
เฮ้ยมีรถกำลังมา
he managed to find me, a wanted man on the run.
โอ้โหรถมัน ผ่านไปแล้วโอเค
He's desperate for something.
ไม่เห็นไม่เห็น
So am I.
ไปได้ โอเค ไปได้ฮะ โอ้โหได้เป็น
You're now moving into danger, Bruce.
คนด้วย
From this point onward,
ได้เป็นบู ส
soldiers can be anywhere.
อันนี้ มีถังขยะเอ้ยอันนี้ต่อยได้ไหมไม่ได้ฮะ อ๋อมีกิ้งได้ครับผมแล้วอ๋อกดค้างจะเป็นย่องนะฮะแต่กด ครั้งเดียวมันจะเป็นกิ้งไปอย่างนี้นะครับผม เดี๋ยวไปฮะ
You can't afford to transform.
เฮ้ยมี ทหารมา
The antidote won't work on the Hulk.
สองนาย
Stay in control of your emotions.
เอ้ยตรงนี้ผ่านไอ้นั่นด้วย
Stop.
ผ่านเลย
Wait. Crouch low to pass by the security checkpoint unseen.
กด X ใจเย็นก่อน ให้พวกทหารสองไม้เข้าไปก่อน มันไม่เห็นไปแล้วไม่อยู่แล้วโว้ยจะอยู่ทำไมล่ะ กิ้งไปฮะ เฮ้ยตรงนี้
Roger that.
เฮ้ย
4 Foxtrot.
ลิฟต์เข้ายังไงวะเนี่ย อ้าวชิบหายแล้ว cutscene
We now control this building.
โอ้โห
I want every piece of equipment on a truck in 15 minutes.
กำลังขนอะไรไม่รู้ครับผม
Move!
นั่น
Bruce, you must activate the elevator.
อ๋อมองหมายถึงมองข้างล่างตัวนี้เหรอ
My lab is on the 88th floor.
โอ้โหมองข้างล่างตัวนี้ เราต้องเข้าไปในนี้กดสามเหลี่ยม เอ้ยกดรหัส โอเคเข้าไปครับผม ปิดประตู
I'm going to guide you through the Gemini building and into the inner lab.
โอเค
The Gamma Orb is waiting for you there.
Why is it that I'm worried that your orb won't work?
ดูหน้าบูธดีๆมีปัญหาอะไร
That my coming here was a mistake?
ก็ได้
Is that a scientific analysis?
No, a gut feeling.
มันเกม ยุคอะไรไม่รู้ยุคแต่2003นะครับผม นะใครอยากเล่นก็หาโหลดเล่นกันได้นะครับผม <laughs> ถ้าหา
Just a moment.
เจอนะ
Those cameras can make things more difficult.
มันเอาจะนานไปนิด นึง
I'll shut down the camera system.
กล้องวงจรปิดเอาเราแค่กล้องวงจรปิดให้ตายแล้ว
There, the camera system is down.
เหลือแค่นายเรียบไปอะนะ
If the military are monitoring it,
เอ้ยย่อง ก่อนย่องก่อน
it'll take them a few minutes to get it back up and working.
ย่อง ไปก่อน เฮ้ยมีทหารไหม ไม่มีใช่ไหม ไปสิครับผม ฮึบ ตรงนี้เอ้ย มีเหมือนตู้ ATM ตรงนี้ครับผมตุ๊บตุ๊บตุ๊บโอ้โหใส่ password
You need the password to get through this door, but neither of us have it.
มันจะ โดนล็อกเรา ต้องแฮ็ก
You need to use the back door.
ใช้เวลา 20 วินาที
On the console, you'll see two sets of icons.
ในการแฮ็กนะครับผม
You need to arrange the elevator.
ต้องทำเหมือนโค้ดด้านบนใช่ไหม เอาชิบหายแล้ว7 7 7 7 7 7เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเอาชิบหายแล้วสับกันโอ้โห
I've got it now.
เหลือ9 วินาที โอเคประตูเปิดเรียบร้อยแล้วไอ้ย่องก่อนย่องก่อนเผื่อมีอะไร
I need to avoid the military.
โอ้
It's been a year since they hunted me. I won't be taken back.
เฮ้ยมี ทหาร 2 นายอยู่ในนี้ เราต้องเฮ้ยตรงนี้มีจุดให้แอบด้วยหลบอยู่กี้แหละ
There's a spot to hide.
หมอบไว้
Checking targets. There could be more scientists in here.
หมอบไว้ ไอ้พวกนายทหาร2 นายล่ะ เรามีอะไรจะให้นายช่วยหน่อยนะ เอาหน้ากลับเซ่โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวมันเห็นเดี๋ยวมันเห็นเดี๋ยวมันเห็น ไม่ได้แล้วนี่ เฮ้ย นายจะอยู่ไปถึงเมื่อไหร่นะเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมา แล้วมาแล้ว
There's nothing here. Let's go.
เอ้ยเราไปกันได้แล้วคงไม่มีใครเข้ามาหรอกนะ เฮ้ยมันจะไปแล้วครับทุกคน ไอ้มันเดินผ่านไปไม่เห็นด้วยฮะ คงไม่ได้มองเลยฮะ ไป สิ
Wow, these labs are impressive.
เร็วๆหน่อยเพื่อน
They're obviously well funded.
เฮ้ยไปแล้วไปแล้วเสร็จโจรเสร็จโจรไปแล้วฮะไปฮะ อันนี้มัน น่าจะเป็นเครื่อง
There must be a vent in that room.
อะไรวะ เฮ้ย
You should be able to crawl through it and reach the next lab.
ไอ้ตรงนี้สามเหลี่ยมโอ้ลากออกมาได้ฮะ ฮึบ โอเคน่าจะพอแล้วสามดีที่นี่ เข้ารูตัวนี้ไป ฮึบ มันเหมือนช่องแอร์เลยฮะ โอเค ช่องแอร์ใหญ่เกิน
Could Crawford really have created the Gamma Orb alone?
อ๋อนี่เป็นห้อง
He's an intelligent man, but to make that breakthrough would take genius.
อะไรไม่รู้ น่าจะเป็นห้องเกี่ยวกับวิจัย อะไรสักอย่างหนึ่งหรือเปล่าไอ้ตัวนี้ สามเหลี่ยม
Now the other one, quickly.
ดึงคันโยก
Did you hear something?
ดึงคันโยกอีก
They're active. Well done.
แล้ว ก็
You can enter the elevator now.
เปิดประตูตุ๊ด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 ใส่รหัส
My time in South America was an escape,
เพื่อลงไปข้างล่างตรงเครื่องเมื่อกี้ใช่ไหม เราจะได้แปลงร่าง
but I have to continue my research.
เป็น Hulk ใช่ไหม โอ้โห
Science is my only chance.
รีบลงไปข้างล่างฮะ เฮ้ยมาแล้ว
Bruce, where you failed with your gamma sphere, I've succeeded.
บูส โอ้นี่ไงเป็นไอ้ นั่นนี่นะ
I've created a superior multifunctional energy tool.
เครื่องอะไรวะเขาเรียกว่าอะไรวะ ไม่ได้ดู Hulk นาน ลืมฮะ เอ้ยกดตรงนี้สินะ ต้องเจาะรหัสตรงนี้เพื่อเปิด เครื่อง
I've got to move the pairs of symbols until I get a matching series.
โอเค เก้าอยู่ไหนวะเก้าอยู่ตรงนี้ B B B แล้ว A A A แล้วก็หนึ่งหนึ่งแล้วก็เจ็ดเจ็ด สาม เออเรียบร้อย 11 วินาทีโอ้เหลือเวลาเหลือเฟือ
It's working. I'm one step away from the cure.
เปิดประตูแล้ว เข้าไปสินะ เรียบร้อย cutscene ผ่านแล้วเหรอโอ้โหง่ายจังเลย ฮึบ
Excellent. The orb interface chair is waiting for you. I can control the process from where I am.
นั่งเครื่องครับผม อ๋อเครื่องสกัดสารของฮักออกจากตัวใช่ไหม นั่นเป็นเครื่องเจาะเลือดหรือเปล่า ไม่ใช่ ยิงลำแสง ยิงลำแสง อ๋อทำตัวเองเอ้ยมันดูดลำแสงนี่นะ มันเป็นเครื่องดูดสารเขียวจากในเลือดของฮักออกไปนี่นะ เครื่องสกัดหรือเปล่าโอ้โหเครื่องสกัดเลือดแน่เลยฮะ เห็นไหม เฮ้ยมีคนมาครับผม มีคนมาฮะเฮ้ย จะบอกแล้วมันเอาเลือดของเราไปเฮ้ยมันดีใจมันทำได้อย่างงี้ มันกดแล้วเอ้ย ปรับอุณหภูมิเฮ้ยปรับเข้า DNA ของมันแล้ว ไม่นะ ไม่นะ โอ้โห โอ้โหเอ้ยเฮ้ยตะแก นั่น ตะแกนั่นเป็นไงอ่ะ โอ้โหกลายเป็นฮักไปแล้ว โอ้โห เอ้ยเอ้ยหัวใจเราเริ่มเต้นตึกตักตึกตัก คือ เป็นฮักแล้วคือแขนเริ่มใหญ่แล้วเป็นถั่วแล้วเป็นถั่วเริ่มจะเป็นถั่วเขียวแล้ว เริ่มเป็นถั่วเขียวแล้ว เออ เอถั่วเขียว เอ้ยมันหนีไปแล้ว คือต้องไล่ล่ามันซะแล้วใช่ไหม โอเค จะไปไหนเอ็งเอาเลือดขาไปทำไม่ดีเอา save โอเค save นะฮะ save ทับไปเลย เนี่ยผม ไปฮะ continue ด่านต่อไปเลยนะครับผม เออ มีสะดุดเล็กน้อย คำราม มาแล้วเอ้ยเราต้องโดดไปเหรอ เอ้ย เฮ้ยตรงนี้มีของให้จับด้วย ท่อระบายน้ำใช่ไหมมา เฮ้ย พวกเอกมาทำไมกัน ฟาดไป เอ้ยไหนนี่ไหน อะไรฮะโอ้โหโอ้ ทำร้ายหมด ไอ้อะ นี่แน่ thunder ครับ thunder ครับ ไอ้อะไรของเอ็งไอ้ตบโชว์เพื่อนตบโชว์เพื่อน ไม่ไหวแล้วเหนื่อยแล้วไปก็ต่อดีกว่า กระโดด มาแล้ว ว่าไงเพื่อน มันยังไม่ smooth พอเหรอเนี่ย ตอนนี้เก้าอี้ ไปทางนี้ไอ้แหน่เดินออกมาทำไมเดินออกมาทำไมเหรอ ออกจากลิฟต์ใช่ไหมพวกเองอะนะ โอ้ยติด เอาฟาดเข้าไป ต้องลงไปข้างล่างสินะกระโดด ไอ้แน่ไอ้แน่ มีฮอมาครับผมฮอมาใช่ไหม ท่อระบายน้ำเว้ยฟาดเข้าไป สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยม สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยม ทุบลงไป โอเค ท่อน้ำอีกแล้วเอาฟาดลงไปฮะ ไอ้แน่นี่แน่นี่แน่ใครมาใครขวางตายเว้ย ลงไปล่าง อะไรของเองเฮ้อ ต้องโดดข้ามไปสินะ กระโดด เอ้ยเหี้ย เอ้ยมาสิ ท่อน้ำอีกแล้วขอดึงขอท่อน้ำไอ้แน่ไอ้แน่ไอ้แน่ ไอ้แน่นี่แน่เอ้ยเอ้ยยิงทำไมยิงเอาชิบหายแล้ว ไอ้แน่ไอ้แน่ ฟาดลงไป พลังเต็มฮะ เอ้ยไม่ใช่จะ Thunderclap แต่ Thunderclap ก็ได้นะ ไม่ใช่แล้วเดี๋ยวมันต้องตบไปอีกทางนึง Thunderclap เอ้าไม่ได้เหรอ เอ้ย ไปแล้ว ไม่อยู่แล้วฮะอันนี้ทำลายได้นะเสาเนี่ย เอ้ยใช่ไหม เออเห็นไหมเสาทำลายได้เว้ย ไอ้เนี่ยโอ้ยโอ้ยอะไรของพวกเองเนี่ยอย่ามายุ่งกับถั่วเขียวเออ ถั่วเขียว โยนแม่งเลย โอ้ยมันมาเยอะว่ะไปก่อนดีกว่า ไปตรงนี้กระโดดไอ้แน่ ไอ้ วัดตีพวก นายมาทำไมฮะเออ ตีแน่ ฆ่าอย่างนี้ฆ่าหน้าลิฟต์ ตี จัดการหน้าลิฟต์เลย ไอ้ทำลายออกไปฮะกระจกอะไรขวางทางไว้เออ ตีนี่แน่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 เฮ้ยเอ้ยตายอ่ะเฮ้ย มันลงมาทำไมลงมาทำไมลงมาทำไมเหมือนจะต้องไปด้านนี้ครับผม กระโดด เอ้ย ลงจากตึกโคตรสูงเลย อะไรยืนรอทำไมยืนรอทำไมยืนรอทำไมฮะเฮ้ย เฮ้ยเอ้ยแน่เอ้ยแน่นี่แน่นี่แน่นี่แน่ยังไงครับผม เฮ้ยเอ้ยมีท่อเว้ยมีท่อพวกเอ็งมาทำไมกันฮะมาทำไมกันเนอะ ไม่ตายไม่ตายไม่ตายอุ้มไปแล้วแหละไม่อยู่แล้วเว้ย เอาไปเด็ก ไปแล้วไม่อยู่แล้ว โอ้ยติด โดดไปสินะ โดดตัวนี้กระโดดอุ้ยเยื่อ ยังมาเพียบ ยังมาเพียบสินะ เออ ไอ้แน่ ขอ Thunderclap Thunderclap เอ้ย ทุบมหันตภัย ฮักพิฆาตใช่ไหม ทุบมันจะเป็นฮักพิฆาตหรือเปล่า น่าจะออกไปทางนี้ เออ โดดลงมาแล้ว เอ้ยไปไหนต่อวะเนี่ยไปไหนต่อ พวกไอ้มาทำไมกัน ขวางทางเว้ยขวางทางจริงๆเลยเว้ย Thunderclap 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 ไอ้มาทำไมกันฮะ มาทำไมกัน ไอ้เนี่ยเตะเลยไอ้เตะเอาไป ลืม combo ลืม combo Hulk ไอ้ จำได้กดสามสี่เหลี่ยมแล้วก็ไม่ใช่วะไม่กด นี่ไอ้จะไปเตะแต่ว่ากดนี้สองสามเอามันจะทุบลงยังไงวะผมไม่ได้เล่นนาน ผมลืมตั้งแต่สมัย แต่เอ้ย ออกมาทางไหนทางนี้ถูกแล้ว โดดมา วิ่งไปฮะ ลงไปในท่อ เรียบร้อยผ่านนะครับผม ไม่ทราบว่าทุกคนสนุกกันบ้างเอ่ยสนุกถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์และกดติดตามกันด้วยนะครับผมก็ ใครมาดูใหม่ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมสำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนเลยครับผมไว้เจอกันใหม่ภายหน้านะครับผมฝากตบไลค์ด้วยนะครับผมบายครับทุกคน